โอเค สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ปะกั๋นตี้ช่องหนุ่มสาวบ่าวเหนือชีวิตตี้บ้านนานะครับ วันนี้เฮามีเมนูเด็ดๆ นะครับผม ไปติดตามกันว่าเป็นเมนูหยังครับ โอเคครับผม ไปติดตามกันเลย
จำได้ก่อ
มันจะต้องบอก
ไปไหน
มันอยู่ไหน
นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ครับผม วันนี้อากาศดีดีนะครับผม โอ้ สวัสดีน้องร้อน สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ นี่น้องร้อนมาแอ่วแม่นก่อ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ปี้จะมีเมนูเด็ดๆ เยียะหื้อกิ๋นเด้อน้องร้อนเด้อ ครับ เป็นก๋านต้อนรับน้องร้อนนะครับ เดี๋ยวเมนูหยังเฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าเฮาจะมีน้ำปลาร้าแซ่บนัวเหมาะๆ เนาะ วันนี้เฮาได้น้ำปลาร้ามา เฮาจะเยียะเมนูลำๆ นะครับ
อันนี้ครับ
สวัสดีครับ ป้อลุงลิ้นครับ
ดี
วันนี้ป้อลุงลิ้นจะมีเมนูหยังง่ายหยังหื้อกิ๋นเนาะครับวันนี้
เออ เฮาเยียะน้ำพริกผักจ้อบ่
จะเป็นน้ำพริกผักจ้อนะครับเนาะ ครับ ครับ
น้ำพริกห้าผักจ้อเนาะ
ครับผม
น้ำพริกห้าป๋านัวเนี่ย
โอเคครับผม เดี๋ยวจะได้เฮาก็ลองผ่อเนาะ แหมเบิดก่อนเนาะป้อเนาะ
เบิดก่อนเนาะ
ติดตามครับ ติดตามครับ
ว่าเนาะ
เอาละครับ อันนี้เฮามาเก็บผักหยังเนาะ ป้อลุงลิ้น
ผักกาด
ผักกาด โอ้ย นะครับ
โอ้
ตี้ว่าแม่แลงนี่ตี้เฮาจะไปทำเมนูเด็ดอีกเนาะ ผักกาดจ้อนะครับ นี่เฮาเก็บผักกาดแล้วเนาะ
เฮาจะตำน้ำพริกผักจ้อ
เป็นน้ำพริกผักจ้อนะครับเนาะ
พริก
โอเคครับ เดี๋ยวเฮาไปผ่อขั้นตอนการทำครับ รอป้อลุงลิ้นเก็บผักแล้วก่อนเนาะ ติดตามต่อไปครับ
ร้องเพลงได้นะ สลันมโนเพชร
มันฮ้องจะได้บ่
ครับ ผม
ไปครับ ไปผ่อขั้นตอนต่อไปครับ มาผ่อน้องร้อนครับ สวัสดีครับน้องร้อน
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ตอนนี้เยียะหยังอยู่ครับ
ผ่าซอยจิ๊นครับ
โอ้โห ซอยจิ๊น ตี้เฮาจะเยียะยำกั๋นเผ็ดๆ วันนี้เนาะ
ครับ
วันนี้เฮามีน้ำปลาร้าเด็ดนะครับผมเนาะ จะได้จิ้มพร้อมกับว่าน้ำปลาร้าแซ่บนัวนี่จะลำจะได้แต่พี่น้อง อีมันตื่นเต้นนะครับ ใผได้จิ้มก็จะม่วนจะตื่นเต้นไปเนาะ ไปผ่อก๋านทำก๋านยำนะ อันนี้น้องร้อนก็ได้ทำก๋านหั่น จีนหั่นหมูเนาะตะกี้ปอโรงเรียนกะได้ทำการเก็บผักจอนะครับจะเป็น2เมนูเนาะยังว่าน้ำห้านี่เขาสามารถทำได้หลากหลายเมนูนะครับผมอ่ะ ไปติดตามต่อไปครับไปพอกันไปเรื่อยๆครับผมไป ตอนนี้ปอโรงเรียนตั้งหน้าแล้วเนาะบอเนาะ
จอพัก จอพัก
เฮ้ยวันนี้เมนูอย่างครับบอ
น้ำพริกผักกาดจอ น้ำพริกห้า น้ำพริกห้านัว นี่น้ำพริกแสบนัวเดี๋ยวจะใส่ น้ำห้าแสบนัวเดี๋ยวจะใส่ น้ำพริกผักจอ
น้ำห้าแสบร้อนนี่ก็คือเป็นสปอนเซอร์เขาตอนนี้เนาะครับเนาะ
เป็นน้ำห้าที่ของปรุงมันเป็นน้ำพริกห้าน้ำพริกผักจอ
ครับผมกะโอ้พอแล้วกะ น่ากินเนาะ
น้ำพริกนี่น้ำห้านี่เหมาะดิหอมกินหอม
ครับผมติดตามตัวเนาะครับผม
แบบนัว
พระเอก จากกรุงมาเนาะ จะมาตำน้ำพริกเห็นละโอ้กันว่าจะมาเอวมาได้แต่เงี้ยเจ้าของบ้านใจเงี้ยกับเขานะครับ โอ้โหละ พอการตำเราจะตำเรียกมาเรียก
ใจเย็นครับมันกำลังกระเด็นอยู่ หอมมันยังเหมือนนี่เตี่ย
โอ้นะครับนี่เขาใส่น้ำมะขามเปียกไปก่อนเนาะ
มะขามกันหน่อย น้ำ อาม่านัวเนาะ
ครับผม
พอใส่ ผักจอนี่แหมน้อยมันปรุงรสมัน จะออกส้มๆเค็มๆน้อยๆหวานๆหวานๆของ ผักกาด
ครับโอเคครับ โหนะครับตอนนี้นะพี่เขาเรียกแล้วเนาะขั้นตอนสำคัญที่สุดเขาก็ต้องใส่ ปรุงเครื่องนะครับ การใส่น้ำปลาห้าแล้วนะครับผมมาก็นี่เย็บน้ำปลาห้ามาใส่แล้วครับ โอเคนะครับขั้นตอนต่อไปครับได้คือการใส่ปรุงรสเนาะอันนี้เขาจะปรุงด้วยน้ำปลาร้าแซ่บนัว
ครับ ครับ
ครับผม
มีทำมาจากเนื้อปลา สด 93% นะครับ
เขาใส่น้ำปลาห้าไปก่อนอันดับแรกเนาะ ใส่เข้าไปจะใส่นักใส่น้อยแต่คนชอบอันนี้เขาใส่ไปนักๆเลยเนาะ ใส่ไปเกิงหนึ่งเลยนะครับเกิงคกเลยเนาะเทเข้าไปเห็นครับ เกิงคกโอเคนะครับกับนี้เขาจะใส่ น้ำตาลผงชูรสแล้วก็รสดีไป นี่เขาก็ใส่รสดีไปสักหน่อยเด้อครับผมตักเลย โอ้ใส่รสดีไปสักหน่อยเดี๋ยวก่อนนะครับเกิงจอน กันนี่กับผงนัวผงชูรสเนาะขาดบ่ได้นะครับ
น้ำตาลน้ำตาล
อันนี้มันเอ้ยอย่างวะ
น้ำตาลครับน้ำตาล
โอ้น้ำตาลนะครับผมโอ้ใส่น้ำตาลไปนักๆใส่น้ำตาลไปประมาณ1 จ้อนเนาะ อันนี้ก็เป็นสูตรของน้องร้อนนะครับเป็น ดีเจร้อนเนาะ อันนี้กลับมา อยู่ประจำช่องนะครับอยากเห็นหน้ารอๆของน้องร้อนก็ติดตามได้นะครับผมฮะ ต่อไปก็อันนี้ก็อย่างก็น้อง
มะนาวครับ
มะนาวนะครับ พอเถอะเนาะ บีบมะนาวใส่แล้วนี่เขาใส่สัก2แอนปอนะครับอ่ะ บีบมะนาวใส่โจ๊ะโพโจ๊ะโพน้ำเต็มแพทโอ้พอเตอร์พี่น้อง เอาละครับตอนนี้ตอนน้ำยำเขาหม้อขนาดเดี๋ยวเขาจะใส่ทุกอย่างรวมไปก้นกันนะครับเดี๋ยวเขาจะยิบ ต้นหอมผักชี นะลงไปก้นกันแล้วเขาจะเอาไปราดใส่ ถ้วยยำของเขานะครับ โอเคนะครับตอนนี้เขาอยากเอาทุกอย่างมาก้นใส่กันละเขาเท อันนี้ก็จะมีลูกจีนแล้วก็มี แหนมมี ปูอัดเนาะนะครับก็จะใส่น้ำยำแล้วก็ลงไปกลนๆคลุกเข้ากันนอนแจ่อยู่ในแห่งเหมือนบอกควายนะครับไปพอเตอะ เทน้ำยำนะฮะ ทอคกเลยครับผม ทอคกไว้ นะฮะอันนี้วันนี้เขาร้องพอน้ำปลาร้าแซ่บนัวนะครับ มา ก้นครับผมก้นครับนี่ โอ้พอหน้าตาน่ากินขนาดนักนะครับ โอเคเป็นนั้นว่าเสร็จแล้วอีกหนึ่งเมนูเนาะน้องร้อนเนาะ
ครับเสร็จละหนึ่งเมนูครับผม
นี่เป็นเมนูของน้องร้อนครับผม โอเค
เมนูยำครับผม
ของน้องร้อนเสร็จแล้วเนาะต่อไปนี่เขาให้พอของเมนูของปอลุงลิ้นฟองนะครับติดตามเลยครับไปพอเลยปอลุงลิ้นแต่ต่อครับ
เอาผัก กาดลงไป
ตะกี้เขาเป็นมะขาม หน้ามะขามต้มก็บ่
น้ำขามต้ม
นี่เขาเอาพัก
กับเกลือน้อยหนึ่ง เอาผักลงไป
เอาละครับเดี๋ยวเขาไม่พอขั้นตอนพักซุกเราจะเป็นจะได้เนาะปะเนาะ ครับไปรอชมครับ ร้อนนะครับผมน้ำพริกผักจอเนาะมาแล้ว อันนี้ก็เลยขั้นตอนในการทำน้ำพริกนะครับติดตามกันเลยเนาะไปพอครับ โอเคครับผมตอนนี้น้ำพริกอะไปอันแล้วเรียบร้อยเนาะ ฝาก FC กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับอันนี้ก็ คือว่าน้ำพริก
น้ำพริกห้า
5ขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือการใส่
แซ่บนัวน้ำห้าแซ่บนัว
โอ้นะครับไป
กลิ่นหอม
เดี๋ยวมาพอนะครับว่าจะใส่นักใส่น้อยเนาะครับผม
ใส่แล้วหรอกไม่รู้ แล้วก็เยอะน้ำห้าลงหำน้อยเนาะตะกี้ก็ใส่แล้วน้อยละ
โอ้โห กับน้ำพริกแซ่บนัว อร่อยนัว
อันนี้น้ำห้าแซ่บนัว
อร่อยนัว
อร่อยนัวเลย 100%
โอ้นะครับไปครับผมกับ น้ำพริก
น้ำพริกตาแดงน้ำพริกห้าตาแดงน้ำพริกผักจอบ้านเฮานั่นแหละ
โอเคนะครับ
คนเหนือเฮาส่วนมากจะกินน้ำพริกตัวนี้แหละน้ำพริกผักจอน้ำพริกห้า น้ำพริกห้าแซ่บนัวด้วยนะ ต้องใส่น้ำห้าแซ่บนัวให้หน่อย
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไป พอตอนที่แล้วแล้วเนาะครับเนาะ ไปพบกันเลยครับไปครับผมตอนนี้แล้วแล้วเนาะเมนูอย่างที่เราหั่นนะครับตอนนี้มีเมนูอย่างของครับ
อันนี้ผักกาดจ๋อ อันนี้น้ำพริกเนาะน้ำพริกห้าแซ่บนัว อันนี้ยำของน้องร้อนเนาะ
อ่า
ยำ
พระเอกของเฮาเนาะโอ้
ยำ หมูยอเนาะหมูยอแซ่บนัว
อืมครับ
กลิ่นหอมเหมือน ตำส้ม มะเต็ดบ้านเฮาน่ะ
อืมครับ
เหมือนตำส้มมะเต็ด
อืมโอเคครับ
อร่อยอร่อย
ขั้นต่อไปเฮาจะต้องชิมกันแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ
อ่ะอันนี้เราจะชิมกันแล้วครับผม เริ่มจาก ยำก่อนเนาะ
ยำก่อน
ยำก่อนนะครับนะให้พวกเรานี้ยำจิ้มยำก่อนเนาะครับผม
อันนี้ยำ ใส่ปูด้วยเนาะใส่ ห้องก็ปูอัด
แอดครับ
ปูอัด
เป็นน้ำยำ
สุดยอด อร่อยหอมแซ่บนัว เหมือนตำมะเต็ดบ้านเฮานะเหมือนตำส้ม
อืม อืมโอเคครับไป ต่อไปนะครับ น้องร้อนจิ้มนะครับผมอันนี้คนทำเองเนาะคนทำเองก็ต้องจิ้มกันนะ
คนทำเองยังมั่นใจเลยเนาะ
นี่คือว่าหนุ่มจากเมืองใต้นะครับก็ต้องมากินน้ำแซ่บนัวเนาะ จังหวัดอย่างก็ตัว
อยู่ละอูครับ
นคร
อยู่ละอุนะครับจังหวัดตรังเหมือนกัน จังหวัดสตูล
นคร
นคร
เอาจิ้มนะครับจิ้ม
ขุนค้อนขุนค้อน
โอ้
ขุนค้อนอุ้ยเหรอ
อร่อยจังหูอร่อยหู
<laughs> เราจังหู้ครับ
โอเคครับติดตามต่อไปครับต่อไปผมจะชิมแล้วนะครับผมตากล้องก็อยากจะชิมนะครับมา อืม อืมหอมยังแมงดาอยู่เนาะแต่ ล้ำ มันน่าเชื่ออันนี้กับพริกอันนี้เป็นยังไงป่ะ
ผักลวก
ผักลวก
ผักกาดจ๋อ
จอนะครับ
ผักกาดจ๋อนึ่ง
อืมส้มมากครับ
ออกส้มน้อยๆ
โอ้ เมนูนี่กับเมนูตั้งภาคเหนือเขาเนาะ คล้ายๆจะได้ก็ป่ะคนเล่นลองมาอู้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ว่า ไม่ใช่ว่าจอนี่มันเป็นเมนูตั้งเหนือเขาจะได้ครับผม
ผักกาดจ๋อนี่คนเมืองเหนือเขากินมาตั้งแต่บรรพบุรุษเขาละ
อืมครับ
ถ้าใครฮู้ว่าผักกาดจ๋อเป็นจะได้ฟังเพลงของจรัลมโนเพ็ชร น้ำพริกผักกาดจ๋อนะ
อืม อืม
มันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเหนือ
อืมครับอันสำหรับวันนี้ น้องร้อนกับปอโรลินกะฝากคลิปไว้ตัวอี้เนาะ ขอสวัสดีผู้รับชมไว้ตัวอี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับทุกคน
บ